ลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นแล้วนอนา ไอ้ปุ๋ย ไอ้คอยจะไม่ช่วย
สวัสดีทุกคน ขณะนี้เราอยู่บนสะพานข้ามบึงหางแขยงเนาะ ฝั่งตรงข้ามคือวัดหางแขยง ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท วันนี้คือวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะทุกคน พรุ่งนี้วันที่ สิบห้าวันเพ็ญเดือน สิบสอง เราพาทุกคนมา ดูบรรยากาศของการตกแต่งสถานที่เพื่อรองรับ ประเพณีการลอยกระทงในวันพรุ่งนี้นะทุกคน ลองไปดูสิฝั่งโน้น เราข้ามมาถึงอีกฝั่งแล้วนะทุกคนนะ
ได้เจอตะวัน เมื่องานกลับ กลับไปชัยนะ เหมือนคน
ฝั่งนี้คือวัดหางแขยงนะทุกคนนะ
มานอนเคียงใกล้
มีการเตรียม
ได้เจอแก้มกัน
การเล่นในวันพรุ่งนี้ทุกคน
ติดน้ำห่วงห่วงใย ของใคร เธอ
ไปทุกคน เดี๋ยวจะไปดู
นี้จะไป
วัดต่อไปเนาะนี่คือวัดหางแขยงทุกคน
ทางไกล
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดคลองกลางนะทุกคน วัดคลองกลางนี่อยู่ตำบลวัดโคกนะอำเภอมะรมจังหวัดชัยนาท ข้างหน้าคือคลองอนุสาสนนันท์ พรุ่งนี้ขณะนี้เขาเตรียมแล้วทุกคน พรุ่งนี้ มี งานลอยกระทงแน่นอนทุกคน เขาจัดสถานที่ไว้หน้าลอยเชียว ลองไปดู วันนี้มืดหน่อยทุกคน วันที่สิบสี่พรุ่งนี้เนี่ยแจ้งจางปาง <laughs> อ่าทุกคน พรุ่งนี้มานะใครว่างจะไปวัดไหนก็ไปวัดหางแขยงมีวัดคลองกลางมีอยู่ใกล้ๆกัน คนละตำบลแต่ก็อยู่ใกล้กันทุกคน นี่ ไปไปต่อทุกคน ไปวัดต่อไปทุกคน ทุกคนขณะนี้เราอยู่ที่หน้าวัดหางน้ำสาครนะ ลองไปดูว่า เขาเตรียมงานกันยังไงพรุ่งนี้มีงานนะ วันนี้มาดูเขาเตรียมงาน ลอยกระทงกันยังไง วันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะทุกคน ขณะนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วมาดูว่า เขาเตรียมงานกันยังไง อ๋อตรงนี้พรุ่งนี้เขาน่าจะมี เวทีรำวงอ่ะทุกคนดู ดูดู อ๋อเป็นเวทีรำวงเลยทุกคน เออดูดู พรุ่งนี้นะทุกคนนะ พรุ่งนี้นะทุกคนนะเขามีเวทีดูสิ เออ น้องเมย์มิวสิกอะทุกคน น้องเมย์เออน้องเมย์มิวสิก เออ เออ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ริมคลองอนุสาสนนันท์นะหรือ เดิมก็คือ แม่น้ำหางน้ำอะ ทุกคนลองไปดู ลองไปดูเนี่ยน้ำปริ่มนะ น้ำปริ่มเลยทุกคนนี่ ดูกระกระทงเห็นไหม กระทงพรุ่งนี้สวยงามทุกคน เพราะว่าแต่ละกระทงก็จะมีธูปแต่ธูปนั้นก็คืออะไร ธูปก็คือไฟอ่ะทุกคน <laughs> ไฟเขาเรียกไฟอะไรเรดหรือว่านีออน เห็นไหม พรุ่งนี้สวยงามแน่ ยาวเลยทุกคน วัดหางน้ำสาครพรุ่งนี้มาได้นะทุกคนนะ มีรำวงรำวงน้องเมย์มิวสิก ไป
มากันแต่เช้าเช้านะมาร่วมอนุโมทนาทอดกฐินสามัคคี อาตกกลางคืนโกธาวันนี้ใหญ่จะมาลืมแม่เล่านะ เขาทำไว้งามใครจะถ่าย รูปถ่ายอะไรก็ไปถ่ายได้นะไม่ได้อีกเพราะอีกยี่สิบบาทยังไม่หยุดครับต้องขออีกยี่สิบบาทนะเอาผู้ใด
ทุกคนขณะนี้เราอยู่บริเวณท่าน้ำ
คนละใบคนละใบคนละใบ
วัดอู่ตะเภานะทุกคนนะมีงานตั้งแต่วันที่สิบสี่พรุ่งนี้ก็มีนะทุกคนนะ
เอา ท้ายปลายบุญแล้วนะจะยุติแล้ว
มาได้ เขาแต่งสวยงามเลยทีเดียวล่ะ
ใคร สร้างบุญสร้าง
ริมคลองอนุสาสนนันท์นะ
ตอนนี้ลูกสาวไอ้ทอยชักจะง่วงนอน
ฝั่งทิศตะวันออกของคลองอนุสาสนนันท์นะทุกคน
อาจารย์ก็ชักจะเหงาบ้างแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะคนที่มา
ลองดู แต่งสวยงามเลยทีเดียวทุกคน
เขาบอกว่าเกิดชาติใดฉันใดเนี่ยจะได้ไปอยู่สวงสวรรค์นะ
เป็นไง พรุ่งนี้คงจะเปิดไฟทุกคน
นายตินบาลเศรษฐีสมกับบาลีในพระสุตตัง
ที่ไฟชาจังหวัดอ่างทอง เวทีแสงสีเสียง
เรื่องสมณเณรสุวินนะท่านถือศีลสิบข้อ
ไพศาลซาวการ์ตูนไลฟ์สดโดยหนึ่งความตูมตามภูมิใจจัดเสนอจากในท้องเรื่อง
ก็ผมจะขอยกเป็นตัวอย่าง จะไม่ใช่ชอบสร้างแต่กรรม
อาถรรพ์บัลลังก์
เขามีลิเกทั้งสองคืนนะทุกคน
ท่านวาสุวรรณก็มาลงนรกจึงต้องไม่ออกไปอยู่ทางหนักหนา
ลิเกคณะตลกตูมตามทุกคน
เริ่มต้นจากในท้องเรื่องอาถรรพ์บัลลังก์ในท้องต้นปลายจะเป็นเช่นไรจากในท้องเรื่อง
ยังเหลือแต่ท่านที่เป็นมารดา กระทำปานาเป็นทุกปีทอดฆ่าสัตว์บัญชีวีกรรมปานีทุกวันวีไม่เว้นเวลาสุบินเบื่อหน่ายในการฆ่าสัตว์คิดจะสลัดในเรื่องสงสารจึงคิดสลัดในเรื่องปานาจึงหนีมารดาไม่มาพัวพัน
ใครออกกันนะ
จึงหนีแม
ดาวร้าย้
ไปบวชเป็นเณรไม่ทำกรรมเวรตั้งแต่วันนั้น
ฉายาก็ไอ้ดำมหาเสน่ห์
เดี๋ยวอยากรู้เรื่องต่อก็ต้องเปิดหน้าสองฟังเอานะ
ลิเกที่ชื่อว่า ทองย้อยลูกพ่อแก่
วันนี้พระโคศก ผม
เนี่ย
ติใช้เสียงเพียงเท่านี้อายุวันโนสุขังพลัง พระเท มาเก็บไม้เลยครับไม้ตัวนี้ตั้งหมื่นหนึ่งไม่ได้หายไปเลยยุ่งเลย มาเก็บไม้ด้วย
พบแล้วครับกับดาวร้ายทองย้อยลูกพ่อแก่ และ ดาวร้ายชาติชั่ว โอ้ย พูดกันให้ถูกบ้าง
มีร้านรวงตามปกติทุกคน คนไม่หนาแน่นเท่าไหร่ แต่ก็ สบายๆทุกคน เราชอบคนประมาณนี้ วันนี้มาได้นะทุกคนนะ พรุ่งนี้วันที่สิบห้าก็มีอีกคืนหนึ่ง พาดูงานทั่วๆไปนะทุกคนนะ ดูงานทั่วๆไปทุกคน ไปอีกด้านหนึ่ง เขามีหนังกลางแปลงด้วยทุกคน ร้านฉายหนังกลางแปลงจะอยู่ตรงข้างๆโบสถ์นะทุกคน รถมาจอด ตรงลานโรงเรียนวัดท่าอู่นะทุกคน ข้างหน้าคือลานโรงเรียนวัดท่าอู่ นี่ สถานที่จอดรถกว้างขวางทุกคน ข้างหน้าคือสนามฟุตบอลของโรงเรียนวัดท่าอู่ ปัจจุบันถูกควบรวมไปแล้วแต่เป็นที่ทำการของกศน.ชัยนาทนะทุกคน บางครั้งเราก็มาออกกำลังกายที่นี่เนี่ยทุกคน เออ เอาแล้วทุกคน เราปิดกล้อง การพาทุกคนไปดู สถานที่เตรียมงาน จัดงานลอยกระทงในวันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด และเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะทุกคน วันนี้คือวันโกน สิบสี่ พฤศจิกายน ในย่านนี้ทั้งหมด เจ็ด วัด ตั้งแต่วัดอุตภะ วัดท่าอู วัดป่าสัก วัด ดอนแตง วัดหางขยง วัดคลองกลาง วัดหางน้ำสาครและ ข้างหน้าคือวัดอุตภเปา วันนี้มีที่เดียววัดอุตภเปาเริ่มงานแล้ว พรุ่งนี้ ที่เตรียมงานไว้แล้วก็คือวัดหางขยง วัดคลองกลาง วัดหางน้ำสาครนะทุกคน แล้วก็รวมทั้ง วัด อุตภเปาด้วยทุกคน โอเคทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้บุญหนุนกุศลส่ง บุญหนุนกุศลส่งทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญในทางสัมมาทุกประการ บ๊ายบาย สวัสดีครับ